ต้องผมมึงคือเท่แท้
เนาะ ฮะ ซึ่งผมไม่ได้เป็นที่ แปลตัดแต่มึงน่ะ
คน
ฮะ เออบาดน่ะ
เท่นะ
มึงจ้องผมมึงเด้อ
เออเท่วะ
เฮ้ยบ่
อีตัดให้กูเนี่ยกูอยากตัดอ่ะ
อิหยังเนี่ยไม่หยังเนี่ย
เอ้า ใครดิเอ้าสวัสดีครับ
แม่น
ครับ
สวัสดี อยู่ดีทุกคนครับสวัสดีเพื่อนทุกคนครับมื้อนี้ก็ ต้มปลาดุก ขัว อุ้ยแหวง
คั่วจิ้งหรีด
ไอ้ขวจิรีดเพื่อน หาเพื่อนมาอะไรเฮ้ยจงผม หาเพื่อนแจ๊บๆกัน เอ
มา
อ ตายเงี้ยไหม โอ้
ไปนั่ง
จับ
เออนะไปเติมเถอะ
อืม รีบเพื่อน
อ้าว
เกี่ยวอะไรอยู่
เอาที่เรากูนี่
ควางเลยที
ใช่ล่ะ
อืม เมื่อมันจังตอนน้ำ อืม
สับอ่ะบรรลุกินโลสมสับธรรมเจ้า
จับป่ะอืม
เจ็บ
เดี๋ยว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 
อืม อ่า ขอท้าป่ะ
ขอทา
โอ้อ่า อ่า เออมาเออจับจับกัน ยอดทอมควักไก่มีควักไก่เปิดเนี่ย เพราะว่ามันมีไก่เลยพี่น้องไม่ได้
เอาตัวนี้มาที่ไหนเนี่ย
ฮะ
มาที่ไหน
อ่าทำไมเนี่ยมันจะเงี้ยนนะเนาะ
โอ้มาหากิน
เออ
มาหากินของคนอื่น
เฮ้
เด็กบุดีนี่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 
ยขายไปยังอ่ะ
โอ้
อืม นั่นน่ะ จับห้อง เออจับเอาจับวะ จับปะนี่ดิ เออ มันก็กินไม่ยัง เจ้าข้าวหินยังมันนึง
กลาง
กั้ง
อืม
โฟกัสไหม
สั่งสั่งสั่ง
ไดโน
บีบี
ไดไดโนเสาร์ครับได
อะไรครับ
ไดโนเสาร์ครับ
อืม
แซ่บ
อืม
หลักตัวที่
อืม บ่บ่
เอาจำ เอาจำนี่นะครับเรื่องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับมาจำนี้ครับ
สวัสดีคร
ขอบคุณครับบ๊ายับาย
บ